แต่พร้อมกันหมดเพราะเด็กโควิดนี่แหละที่อยู่ปกติก็วิ่งกันทุกคันเลย
เอา ครับ
เด็กพัน
ผมนอนทั้งรถเด้อ
เอานอนอยู่นี่ป่ะ โอ้เฮือนใกล้สิอันนั้นบ่อยู่แล้ว
บอกว่าแต่ขายไว้เอาเห็ดเนื้อเราเอาเบาะลงแต่งเป็นห้องนอนเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
นี่พี่
ผมไปลื้อให้
น้ำมันอยู่นี่พี่นี่พี่
นี่น้ำมันเครื่องอยู่นี่
น้ำมันเครื่อง
ดึงด้านข้างนะ
แม่ แม่รถบ้าน
รถบ้านแล้ว
หมอเก็บเป็นมงเก็บต้นเก็บ
เก็บวีนอนสมโนครัว แม่ได้วังนอนดีนะ ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องสีเรืองอะไรอยู่นะครับผม มาครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็ลงคลิปไป คันหนึ่งนะครับ วันนี้มาดูอีกหนึ่งคันนะครับห่างจากจุดเดิมประมาณ20กว่ากิโลนะครับ เราก็วิ่งมาดูอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นคันที่สองนะครับ เดี๋ยวจะมาตีราคาใส่กันเลยครับตีราคารวมเลย เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนครับคันนั้นน่าจะ ขับได้นะครับคันนั้นถ้าได้ก็เดี๋ยวจะขับกลับไปเอาคันนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนอีก2คันครับ อีกคันหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันกับคันที่1นะครับคันที่3นะแต่อันนี้มาคันที่2ก่อนนะครับ คันที่2เดี๋ยวไปดูกันก่อนครับเพราะว่ามันอยู่ไกลก็เลยมาดูตรง จุดไกลก่อนครับประมาณ20กว่ากิโลนะครับ นี่อย่างพี่ ใหญ่เลย ไปเดี๋ยวไปดูกันหน้างานครับคันนี้ไม่รู้ว่าเครื่องอะไร รถเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นนะฮะยังไม่ได้เห็น รายละเอียดที่แน่ชัดนะครับแต่เจ้าของเดียวกันครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ฮะถึงแล้วครับ โอ้ดาบตำรวจ ดาบตำรวจดาบตำรวจ เดี๋ยวเอาแบตมาลอง ขับดูนะครับเพราะว่ามัน ต้องเช็คระบบนะครับว่า
เดี๋ยวกูขับไปเลย
<laughs> ต้องเช็คระบบนะครับ ว่ามันจะ ตัวนี้ ว่ามันจะขับกลับได้ไหมอย่างนี้นะครับต้องเช็คระบบดูครับ เพราะว่าจะได้ มาทำหน้างาน ให้ได้ครับเพราะว่า เวลามาเอาจะได้ไม่ต้องลำบากนะครับ อู้คันนี้
hino ทั้งหมดเลยคันนี้
40ที่ว่าใช่ไหมครับ
ใช่
เอาแล้วอีกคันหนึ่งอยู่ตรงไหนฮะ
คันหนึ่งอยู่ฝั่ง
ใกล้ๆกันกับคันที่ดูเมื่อกี้
ใช่อยู่ฝั่งถนนอยู่สักน้อย
อ๋อ
เลยไปอีกหน่อย
แบตอยู่ตรงนี้
แบตอยู่ฝั่งนู้น
คันนี้จะเอกสารจะไม่ครบนะครับตีไปแบบไม่มีทะเบียนเลย ตัวนี้จะเป็นรถ แอร์นะครับเป็นแอร์แล้วก็กึ่งพัดลมครับพัดลมแอร์แอร์พัดลม อันนี้ รถ40ครับ
อันนี้เป็น hino ต่อพร้อมกันกับคันโอ้คันนี้ก็ต่อก่อน
ครับ
คันนี้ต่อก่อนคัน วีโอ
คันนี้อยู่ประมาณ8 เมตรนะ
เดี๋ยวเบิ่งอีกก็ได้
โอ้คันนี้ขับไม่ได้แล้วครับ ต้องเอายางมาเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนยางแล้วยางน่าจะไปแล้ว
ครับผม
หอดอยู่
คัสซีตัวนี้น่าจะเป็นของ อะไรเนี่ย คันนี้ตีไม่มีทะเบียนเนาะ โอ้คันนี้
มีเอกสารแต่ทะเบียนไม่
ครับผม จอดหลายปีแล้วนี่ จอด
รถวิ่งตามสถานจอดพร้อมๆกัน
เหรอ
พร้อมกันหมด
จอดพร้อมกันหมดเพราะเด็กโควิดนี่แหละที่หยุดปกติ
เอา
เลยมันแลนมาได้
วิ่งกันทุกคันเลย
ครับ
เด็กพัน
ผมนอนทั้งรถเด้อ
เอานอนอยู่นี่ป่ะ โอ้เฮือนใกล้สิอันนั้นบ่อยู่แล้ว
บอกว่าแต่ขายไว้เอาเห็ดเงินเอาเบาะลงแต่งเป็นห้องนอนเลยใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยว
นี่นี่พี่
ผมไปลื้อให้
น้ำมันอยู่นี่พี่
ฮะ
นี่พี่
นี่น้ำมันเครื่องอยู่นี่
น้ำมันเครื่อง
ดึงด้านข้างนะ
แม่ <laughs> แม่รถบ้าน
รถบ้านแล้ว
หมดเป็นหม่องนอนก็ได้มันมีราคาหรอ้
โอ ยจังไหนเนาะบ้านนี้ รถนอนรถนอน
ยางไปเบิดเลยนี่
รถนอนของแท้
มันทิ้งเปิดเทอมต้องลงยางใหม่หมดบัดนี้มันรถมันบ่มีแววสิได้แล่นกันเลยโอ้
แม่นครับ ยางแบต
เอายางมาเปลี่ยน
ครับเดี๋ยวมาลองเช็ค
ลองเช็คนะมันสิเป็นตานั่นบ่
โยกโยก โยกเบิ้ง โยกเบิ้งก่อน ไม่ยากดอกยาง
เครื่องนี้หาเครื่องติดชื่อเมื่อวานผมลองมันก็ติดอยู่
สิเบิ้งอันนั้นบ่ได้เลย สิเบิ้งเครื่องบ่ได้เลยที่นอน
เดี๋ยวลื้อที่นั่นออก
สม
เดี๋ยวลื้อที่นอน
สมมโนครัว เจ้าไปเลือกอะไรไปสมมโนครัว
เครื่องมันติดได้ก็เล่นได้รถโรงเรียนบ่ค่อยไปแต่งไปนั่นมันดอกตามสภาพ
แมนครับ แมน
พวกรถสายไปลงเครื่องสแกนนี่ก่อน
แอร์แขวนนะครับตัวนี้
ประหยัดน้ำมัน
มีเครื่องสองตัว
ข้างหลังนี่คือเป็นที่ของอีซู
อ๋อเป็นกิมินี่เอ้ยเป็น
ซูว่า
190ครับแมน
เนี่ยคือ
190แอร์แขวน
ขนาดเป็น hino โอ้เด็กโม่ดีหิ้วโอ้หิ้วตัวนี้เครื่อง ถ้าใส่มาไม่ปัญหาได้เครื่องแรง
ครับ
นั่นมันก็บ่ไกลแรงจะ20กิโล30กิโลมือนึงยามเช้ายามแลง
อืม ตัวน้อย
ติดได้ก็ตึ้ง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 ไป ว่าสิมาเฮ็ดเป็นรถ30แล้วมาเฮ็ดสีใหม่เฮ็ดสีใหม่บัดทีนี้มันก็บ่ได้โอนจักเที่ย
ครับ
พอเขาประกอบการเขามาเปลี่ยนเป็นหนึ่งคนหนึ่งคันมันก็เลยลูกหลานมันบ่ไหวบัดนี้
อ๋อ
อายุบ่ถึงแน่บ่ถึงแน่ก็เลยว่าเอ้าไผอายุถึงจับเฮ็ดเบิดผมหมด3 4 5คันเนี่ย
อืม
พวกอายุบ่ถึงมันเฮ็ดบ่ได้ก็เลย
ครับ
แต่ก่อนได้2 3คันยังใครอยู่แต่เดี๋ยวมันให้ต่อคันต่อคนในช่วงหลังๆก็เลยเฮ็ดบ่ได้
เกียร์ HO
ลองเลยสิ เดี๋ยวลองมึงเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ
เรื่องที่นอนก่อน
ฮะ
เก็บต้นเก็บ
<laughs> เก็บที่นอนสมโนครัว แหมได้วางนอนดีนะ เจ้าสินอนใส่ป่ะนี่ถ้าเอารถไปล่ะ
ฮะ
นอนใส่ป่ะนี่
นอนในเฮียนพี่เหรอ
นอนในบ้าน
บ่ <laughs>
ต้องเปิดฝาเบิ่งกันว่า
ครับผมเปิดฝาเบื้องน้ำก่อนตัด มันเครื่องมีเนาะ
อยู่ เบิ่งน้ำก่อน
น้ำมี มันต้องปิดก็ได้ครับ
ต้องปิดก็ได้ดิ
ครับเปิดแต่ฝาเครื่องละ อ๋อ หน้าต่างก็ โอ้โหเย็นสบายเลยเจ้า
เลือดนอน
เอามันอันนั้นบ่ได้บ่
ฮะ
มันเอ็นอันนั้นบ่ได้ติ
ไอ้ต้องขันน็อตออกเหรอ
บ่ รถบ้านรถบ้านโอ้ยบ้านอีหลีนะครับเนี่ย มีฮอตเสื้อผ้าอยู่ข้างในวะล่ะ หัวบ่นี่
ฮะ
หัวว่าฝนตกว่าหัน
ฝนตกมาหันหัวลงนี่ ข้างหน้า
<laughs> ใครอยู่บ่หัวจะผม
ย่างเป็นสะดุดหญ้า
โอ
เนี่ยล้งไปจ้อย
ผมเห็นกุญแจอยู่นี่นี่ร่างกุญแจ เต็มเลย เจ้าครับบอกคันนี่หรือ
อันนี้เขาขับ
มา ไม่ต้องขันใส่ก็ได้เวลาปิด
ไปเลขเป็นเลขนะ
ฮะ บ่ครับบ่เบิ่งดอกคันนี้บ่มีเล่ม
บ่มีเหลี่ยมบ่ โอ้บ่มีเหลี่ยม เหลี่ยมก็หาบ่พอกันนะ
บ่มีเล่มบ่ต้องเบิ่งดอก
ไปกับเป็นสั่งกิโลขายเอาแต่หัวเจ้าคู่เอาง่ายแต่ขายรถบ่มีเหลี่ยม หาบ่พอบ่คู่โรงเรียนหาบ่พอ มีแต่เอกสารส่งมาให้เอามันจะไปโอนได้จังได๋บ่มีเหลี่ยมบ่นั่น
มันถ้ามัน40ถ้ามัน30เนี่ยมันเฮ็ดง่ายอยู่เอาไปแจ้งหายก็ได้ครับ แต่40โอ้ยรถ เอกสารเป็นปึ้งอ่ะ กระดาษ A4 เนี่ยบักหลายเลยอ่ะ
มันต้องเอาหมดแล้วที่มาที่ไปผู้รับใบอนุญาตผู้
พอเปิด
ครับผมพอครับ
มีอำนาจ
มาตัดเลย
สังฆลงสังฆราชอย่างนี้
ho7c ครับฝาดำ
เอา คนที่เราเฮ็ดมูลนิธิเราตายแล้วตอนนี้เป็นสังฆราชของไม่แล้ว รถแอร์มันที่เราเกียร์ที่ได้จอดแบบถ้าเลขเครื่องที่ปัญหาเลย
ครับโอ้เย็นเลยว่ะ
ฮะ
เย็นเลยว่ะวันนี้
เย็นเลย
พัดลมแหม่ไอ้พัดลมทำงาน
เย็นให้แอร์ลงทำเครื่องอ่ะ
อ๋อเจ้าบ่ อบมันยังบ่เนี่ย นะ
มีเครื่อง hino
hino ไอ้ผ้าในผ้าเศษเจ้านี่ปะ
แต่ปิดโควิดมาแล้ว
มีเรื่องนี้สามเรื่องเก้าเอามีหน้ารอบเก้า
ออกมารอบนึงครบปีแล้วเหรอ
มีนะใช่ครับ
เครื่องดีอยู่ โยกได้ป่ะครับ
ฮะ
เอารถฝาของไหนโยกลองเบิ่งนะโยกไฟเลี้ยวเปิดระบบไฟระบบอย่างไงเพราะว่าผมจะได้คำนวณเบิ่งว่ามันจะได้ลากหรือจะได้แลนครับ
ที่กับเพื่อน ไปรถทำการแบบที่กับเพื่อน หอมมาแล้ว
ฮะ
แบตอยู่กับพื้น
บ่เป็นหยัง เอาออกก็ได้ต่อใส่แบตเก่ามัน ต่อใส่แบตเก่าเลยเดี๋ยวโยกย้ายสายสะโพกดู ว่าระบบไฟเป็นยังไง
ไปหมากพร้อมไปนาพร้อม
ไฟหมากออกเฉย ไฟหน้าก็ออก
<laughs> ครับ
ข้างหลัง เดี๋ยวโยกเบื้องก่อนเบรกมันติดว่าผมรถจอดนี่ มันตะไล
ผมโยกมาผมเรียนไว้พุ่นเนี่ยนะมาจอดเดี๋ยว
มา
ไว้หลุมเนี่ยผมเรียนนะมันก็ติดเลย ตอนฝนตกเนี่ยผมขยับมานี่
ยัน แต่ยางสภาพยางนี่โอ้โห ไฟกับพอหินเพราะว่ามัน
ไฟมันไม่ชัด
ไฟมันบ่ชัดเป็นอย่างเพราะว่ามันบ่ชัดคือแบตมันบ่มี เอาเจ้าโยกก็นะ มัน
แบตมันถอดออกแล้ว
เครื่องดีเลยเครื่อง แต่เสียดายไม่มีใบครับตัวนี้ นะฮะ ก็ขายแบบไม่มีใบคุม เครื่อง8 เมตรตัวนี้ครับ ขี่ได้เฉยไหม ขี่ได้อยู่ได้นี่ระบบไฟหัวเบิ่งลักษณะนี่ เอา รถบ้านรถบ้าน ควันบ่มีเลยคนนะ หรือมันออกกลางมาบุควัน <laughs> ถอยอีกถอยอีก เบื้องยางนะ ถอยมาถอยมา โอ้ยางหลายเส้นเลยเนี่ย ถอยอีกถอยอีก เกียร์8 รอบโอ้ได้ยางได้อยู่เนี่ย ยาง อันหนึ่ง825อันหนึ่ง750ยางน้อยยางใหญ่ครับ <laughs> เนี่ย โอ้ยางมันรั่ว ตอนนี้ยางรั่วครับ แอร์ตอนนี้ต้องไปเก็บงานยาง เยอะเลย แอร์สายไฟขาดเลยวะ โอเคแล้วครับ
เดินหน้าว่ามัน
เอาจอด ไว้ใส่ก็ได้ครับ
ฮะ
จอดรถเอาไว้ใส่ก็ได้ แล้วแต่
นี่ละจอดนี่ละ
ข่อยต้องเดินไปหาสายไฟข่อยเหลือเพื่อข่อยนอน
ครับ ปลุกผีปลุกผีวันนี้ <laughs> โอ้
ตอนนี้เรียน ทางคัดได้เนี่ย
โว้โหยังล่ะ
ทิ้งน้ำทิ้งน้ำ
ทิ้งน้ำบ่
อยาก ปวดน้ำเลยอย่าง
มันเป็นเล็กปะ เล็กมันพูไปเลย
ไปล่างหรอกไอ้นั่นข้างล่าง
ครับ มาคันนี้
เครื่องโอเคครับเรียนใช้งานได้ทุก